เวิร์กช็อปต่อภาพเป็นพาโนรามา กล้องบางตัวอาจไม่มีฟังก์ชันการถ่ายภาพเป็นพาโนรามา แต่คุณก็สามารถถ่ายภาพเป็นช็อตๆแล้วนำมาต่อกันได้ ในขั้นตอนแรกก็ให้เปิดภาพทั้งหมดที่ต้องการต่อขึ้นมาค่ะ และที่ภาพแรกให้ขยายพื้นที่ของภาพโดยไปที่ Image เลือก Canvas Size กำหนด Anchor ให้ขยายไปทางด้านซ้าย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คลิกโอเค จากนั้นก็เลือกใช้เครื่องมือ Move Tool คลิกลากภาพที่เหลือ เข้ามาใส่ในภาพแรก จากนั้นก็จัดตำแหน่งเรียงให้ถูกต้อง โดยให้ดูรอยต่อของภาพ โดยคุณจะต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะคะในการต่อภาพ โดยจะวางรอยต่อให้ลงตัวกันมากที่สุด ซึ่งบางครั้งคุณอาจจะต้องใช้การปรับค่า opacity ช่วยด้วยค่ะ และอยากจะขอแนะนำว่าในการถ่ายภาพหลายๆภาพแล้วนำมาต่อเป็นพาโนรามานี้ คุณควรจะยึดตำแหน่งที่ถ่ายเดียวกัน เพราะถ้าหากกล้องเลื่อนไปมาก ภาพที่ออกมาก็จะผิดสัดส่วน และทำให้การต่อภาพลำบากค่ะ จากนั้นคุณก็ใช้เครื่องมือ Move Tool คลิกลากภาพต่อไปมาวางในภาพหลักค่ะ แล้วใช้วิธีการเช่นเดียวกันนะคะในการต่อภาพ จากนั้นก็เลื่อนจัดตำแหน่ง วางรอยต่อของภาพให้ลงตัว คลิกรูปต่อไปขึ้นมานะคะ แล้วจัดวางตำแหน่ง จะเห็นว่าในการต่อภาพแบบนี้เราต้องใช้ความละเอียดมากทีเดียวเลยล่ะค่ะและในการปรับค่า opacity นี้ก็มีส่วนช่วยเราอย่างมากเช่นกันนะคะ โดยในการต่อภาพคุณอาจจะใช้ปุ่มลูกศรขึ้นลงบนคีย์บอร์ดช่วยด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งการใช้เครื่องมือ Move Tool ลากนั้นจะทำให้ภาพเลื่อนค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเราใช้ปุ่มลูกศรช่วยก็จะทำให้การต่อภาพละเอียดมากขึ้นค่ะ ช่วยในการจัดวางตำแหน่งของเรานะคะ และเมื่อต่อภาพเสร็จแล้ว ก็ให้ใช้เครื่องมือ Eraser Tool และเลือกปรับขนาดหัวแปรงให้เป็นแบบซอฟต์ให้มีขนาดใหญ่พอสมควรค่ะ จากนั้นก็ทำการลบขอบส่วนที่ไม่กลมกลืนออกค่ะ คุณอาจจะต้องขยายภาพนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูเห็นบริเวณรอยขอบที่ต่อกันอย่างชัดเจนค่ะ คลิกเลือก layer ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Eraser Tool ลบบริเวณขอบ เพราะภาพแต่ละภาพที่เราต่อมาเนี่ยก็จะอยู่คนละ layer กันค่ะ ทำการลบขอบไปจนครบทุกภาพนะคะ และจะเห็นว่าในบางกรณีนั้นสีของภาพอาจจะไม่เท่ากัน ก็ให้คุณแก้ไขโดยการใช้ Levels ช่วยในการปรับโทนสีค่ะ ก็ให้คุณไปที่คำสั่ง Image จากนั้นก็เลือก Adjustment เลือก Levels ปรับโทนสีและความสว่างของแต่ละ layer ได้เลยค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพถ่ายแบบพาโนรามาแล้วล่ะค่ะ